ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยอากาศร้อนจนแทบไม่อยากจะออกจากบ้านกันเลยใช่ไหมครับพออยู่บ้านเนี่ยก็ต้องเปิดแอร์ช่วยกันทั้งวันและตอนนี้ถ้าเกิดว่าบ้านใครเนี่ยแอร์ไม่เย็นขึ้นมานี่เรื่องใหญ่เลยนะครับปรึกษาหารือในวันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องของแอร์ครับเราจะมาดูกันว่าสาเหตุปัญหาหลักที่ทำให้แอร์ไม่เย็นมีอะไรบ้างแล้วก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆที่จะทำให้คุณเข้าใจแอร์มากยิ่งขึ้นครับตอนนี้เข้าบ้านกันดีกว่าร้อนมากเลยครับ และในวันนี้นะครับเราจะมาปรึกษาหารือกับพี่โอบรรณาธิการบริหารจากบ้านและสวนครับสวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับ
บ้านนี้เราเข้ามาแล้วแอร์เนี้ยเปิดมานานแล้วครับพี่
ร้อนไหม
ยังรู้สึกว่าเหมือนมีแต่ลมไม่มีความเย็นเลย
อ่า
ถ้าเกิดว่าปัญหาหลักๆของแอร์ที่มันไม่เย็นเนี่ยมันพอจะมีปัญหาอะไรบ้างครับพี่
หลายอย่างครับคืออยู่ที่ตำแหน่งห้องด้วยถ้าเกิดห้องอยู่ที่ตะวันตกทิศใต้ที่แบบว่ามีแสงแดดส่องทั้งวันอย่างเงี้ยมันก็จะอมความร้อนแล้วมันก็จะคายความร้อนเข้ามาในห้องเปิดแอร์ไปก็ไม่เย็นหรือว่าตำแหน่งการติดตั้งแอร์ที่ถูกต้องด้วยถ้าเกิดติดตั้งผิดตำแหน่งมันก็จะเย็นช้าหรือว่าการเลือก
ครับ
BTU ที่เหมาะสมด้วยครับ
แล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราพอจะมีวิธีการตรวจสอบแอร์ของเราเบื้องต้นได้บ้างไหมครับ
ง่ายๆก่อนคือดูที่รีโมทเราเปิดถูกโหมดไหมบางคนก็แบบเปิดเป็นโหมดลมปกติที่แบบไม่ใช่โหมด cool มันก็ไม่เย็น
ดูที่รีโมทแอร์ของเราก่อนเปิดถูกโหมดหรือเปล่า
อันดับ2เปิดดูที่หน้ากากแอร์หน่อยถ้าเกิดไม่ได้ล้างแอร์มานานนะครับมันจะมีฝุ่นเกาะอยู่เต็มเลยมันทำให้แอร์ไม่เย็น
ครับ เดี๋ยวเช็คกันหน่อยไหมครับพี่โอ เอ๊ะทำไมไม่เย็นนะบ้านนี้
ครับ
อันนี้ถือว่าสะอาดดีเนาะใช่ไหมครับพี่
สะอาดดีครับแกะออกมาได้เลยครับแล้วก็อันนี้เป็นแผง
ครับ
fin coil เป็นที่สำหรับแลกเปลี่ยนอากาศทำให้อากาศเย็นผ่านออกมานะครับถ้าเกิดมีฝุ่นเกาะอยู่ตามพวกนี้นะครับมันทำให้การแลกเปลี่ยนอากาศเนี่ยมันทำได้น้อยมันก็จะไม่เย็น
ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยดูดีๆว่าตรงนี้มันสะอาดดีอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วอย่างตัวกรองทำความสะอาดยังไงได้บ้างครับพี่โอ
ก็จริงๆสามารถถอดมาล้างเองได้เลยนะครับใช้น้ำฉีดนะครับแล้วก็ไปสะบัดให้แห้งนะครับแล้วก็มาใส่ที่เดิมได้เลยมีอีกสาเหตุหนึ่งถ้าเกิดแอร์ไม่เย็นนะครับถ้าน้ำยาแอร์มันพร่องไปหรือไม่พอนะครับอาจจะเกิดเป็นน้ำแข็งเกาะอยู่ที่แผงคอยล์เย็นได้ถ้าเกิดเปิดมาแล้วสังเกตเห็นเฮ้ยน้ำแข็งมาจากไหนเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะเกิดจากน้ำยาแอร์ไม่พอ
แต่ว่าดูนะตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีน้ำแข็งไม่มีอะไรเกาะเลยครับสะอาดสะอ้านดีนี่ก็เป็นวิธีที่เราสามารถตรวจสอบดูได้เองนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหามากกว่านี้ก็ควรจะเรียกช่างเนาะพี่โอเนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมเก็บให้ เช็คตรงนี้ก็ดูเรียบร้อยดีแต่ว่าถ้าเกิดแอร์ยังไม่เย็นเราพอจะมีวิธีการตรวจสอบตรงอื่นอีกไหมครับพี่
ถ้าเกิดลมยังอุ่นๆอยู่ครับเราก็ไปเช็คต่อไปที่คอมเพรสเซอร์ด้านนอกนะครับว่าทำงานไหมถ้าเกิดข้างนอกไม่ทำงานข้างในก็ไม่เย็นแน่นอนครับ
ครับ อ๋อ ครับ ไปดูข้างนอกกันต่อครับ นะครับพี่ และตอนนี้เรามาอยู่ที่คอมเพรสเซอร์แอร์กันแล้วนะครับ ต้องตรวจสอบดูตรงไหนบ้างครับพี่โอ
แล้วก็มาดูว่าเขาทำงานตามปกติไหม ถ้าเกิดพัดลมหมุนแต่ว่าลมเป็นลมแบบเย็นๆปกติเนี่ยแปลว่าเขาไม่มีการถ่ายเทความร้อน ก็แปลว่ามีความผิดปกติภายใน ก็ต้องมาเช็คตำแหน่งของท่อน้ำยาแอร์จะอยู่ด้านข้างนี้นะครับ
ครับ
คือมันจะสามารถเปิดฝาครอบออกมา แต่ก่อนเปิดต้องสับคัทเอาท์ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย
อืม ครับ
เปิดออกมาถ้าเกิดว่ามีการรั่วซึมนะครับ มีเสียงฟู่ๆออกมาที่ท่อน้ำยาแอร์ตรงข้อต่อครับ หรือว่ามีน้ำแข็งเกาะ แปลว่า
อืม
อาจจะมีน้ำยาแอร์ไม่เพียงพอ มีการรั่วซึมเกิดขึ้นได้
ครับ
แล้วก็ตำแหน่งของคอมเพรสเซอร์เนี่ยมีผลต่อการทำงานของแอร์เหมือนกัน ควรติดตั้งให้ห่างจากผนังเนี่ยอย่างน้อย 10 เซน
ครับ
นะครับ แล้วก็มีพื้นที่ด้านหน้าอย่างน้อย 70 เซนติเมตร รวมถึงมีอากาศถ่ายเทได้ดี อย่างเช่นบางคนเอาไปซุกอยู่ตรงมุมห้องที่แบบว่าอากาศไม่ระบายเนี่ย
อืมครับ
แปลว่าเขาก็ทำงานหนักกว่าปกติ
นอกจากการตรวจสอบดูแลรักษาแอร์ของเราแล้วนะครับ จริงๆก็มีปัจจัยอื่นอีก ที่จะช่วยทำให้เราเลือกซื้อแอร์มาแล้ว ติดแล้วก็จะทำให้แอร์เย็นฉ่ำใช่ไหมครับพี่โอ
ควรจะเลือกขนาด BTU ให้เหมาะกับห้อง
อืม
นะครับ มันก็มีวิธีการคำนวณได้ 2 แบบนะครับคือเป็นสูตรคำนวณนะครับ
ครับ
ดูจากพื้นที่ห้องก็คือเป็นความกว้างคูณความยาวห้องนะครับ
อา
ก็วัดพื้นที่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปคูณกับค่าตัวแปรนะครับถ้าห้องที่ไม่ร้อนมากนะครับ
ครับ
ก็คือคูณที่ประมาณ 650-700 ก็จะเป็นหน่วยค่า BTU ที่ออกมา แต่ถ้าเกิดห้องที่ร้อนมากครับ อาจจะเป็นทิศตะวันตก หรือว่าความร้อนเกิดขึ้นเยอะเนี่ย ก็คือคูณประมาณ 700-800 อีกวิธีหนึ่งคือดูจากตาราง ก็คือมีตารางให้เลยว่าถ้าเกิดห้องพื้นที่เท่านี้ควรใช้แอร์กี่
อืม
BTU
พี่โอครับ ถ้าเกิดว่าบางบ้านติดไปแล้วนะตอนเนี้ยแล้ว BTU ดันน้อยกว่าควรจะเป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างครับ
ก็จะทำให้แอร์เนี่ยทำงานหนักกว่าปกติกินไฟเยอะ แอร์ทำงานเยอะมันก็จะพังเร็ว
ถ้าเกิดว่าบ้านไหน BTU เกินความจำเป็นของห้องไปแล้วครับ
ถ้าเกิดมันมากกว่าแปลว่าเราก็เปลืองครับหนึ่งซื้อแอร์มาในราคาที่สูงกว่าที่ควร
<chuckles> ครับ
แล้วก็ค่าไฟมันก็จะเปลืองด้วยเพราะว่ามันใช้พลังงานในการทำงานเยอะ
แล้วอย่างตำแหน่งในการติดตั้งแอร์มีผลไหมครับพี่โอ
มีผลครับ คือถ้าเกิดเป็นห้องทรงยาวครับ คือแอร์เนี่ยควรจะติดตามทิศทางยาวของห้อง เพื่อที่ให้ลมเนี่ยมันสามารถที่จะไปได้ทั่วห้อง
ครับ
ถ้าเกิดติดตามขวางปุ๊บเนี่ยแปลว่ามันจะไปได้แค่ส่วนหนึ่งของห้องเท่านั้น แล้วก็ตำแหน่งที่ไม่ควรติดอีกจะเป็นเหนือประตูนะครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาเปิดประตูปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความร้อนเข้ามา หรือว่าติดที่ฝั่งตรงข้ามกับประตูนะครับเพราะว่าลมแอร์เนี่ยก็จะเป่าออกไปครับ
ครับ และผมเคยได้ยินมาว่าไม่ควรติดตั้งแอร์เหนือหัวนอนเรา
อาจจะไม่มีผลเรื่องของการทำความเย็น แต่ว่ามันทำให้ลมเนี่ยเป่ามาโดนตัวเราหัวเราโดยตรง มันทำให้เราไม่สบายได้ ดีที่สุดนะครับก็คือให้ลมผ่านข้างตัวเรานะเราก็จะเย็นสบายและไม่ส่งผลต่อสุขภาพเรา อีกจุดหนึ่งก็คือ
ครับ
ตำแหน่งแอร์นะครับควรจะติดลงมาต่ำกว่าฝ้าเพดานประมาณ 20 เซนเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่าด้านบนของแอร์เนี่ยเป็นจุดที่อากาศเขา return เข้าไปในเครื่องเพื่อส่งกลับมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อถ้าเกิดว่าติดชิดมากก็จะไม่มีช่วงในการที่จะระบายอากาศ
นะครับ ใช่
ดูดอากาศเข้าอากาศออก
ใช่ครับ
ในช่วงสุดท้ายและหน้าร้อนแบบนี้ครับเราจะมีวิธีการรักษาดูแลแอร์ของเรายังไงให้เย็นฉ่ำตลอดเวลาครับ
หลักๆคือการทำความสะอาดควรจะล้างแอร์อย่างน้อยปีละ2ครั้งให้แผงคอยเย็นเขาสะอาดนะครับไม่มีฝุ่นไปอุดตันมันก็จะทำความเย็นได้ดีถ้าเกิดว่าในระหว่างนั้นเนี่ยมีน้ำหยดตรงใต้เครื่องมีสิ่งอุดตันไปอุดตันตรงช่องระบายน้ำของเขาครับจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะถอดมาแก้ปัญหาได้เบื้องต้นได้
ครับ อย่างที่พี่โอบอกเลยนะครับว่าสิ่งสำคัญมากๆในการทำให้แอร์ของเราเย็นฉ่ำได้ตลอดเวลาก็คือหมั่นทำความสะอาดแล้วก็ตรวจสอบดูนะครับว่าแอร์ของเรามีปัญหาตรงไหนหรือเปล่าเพื่อจะช่วยยืดอายุการใช้งานของแอร์เราด้วยนะครับ
นอกจากเรื่องแอร์แล้วเนี่ยสามารถติดตามเรื่องบ้านเรื่องสวนเรื่องช่างนะครับที่เว็บไซต์บ้านและสวน .com ครับ
ครับผมและช่วงปรึกษาหารือในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โอบรรณาธิการบริหารบ้านและสวนครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณเช่นกันครับ
และนี่ก็คือช่วงปรึกษาหารือที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ